สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับเมนูไส้ พะโล้ทอดกรอบแบบเมนูสุดฮิตสำหรับ ร้านข้าวต้มร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะชอบมากแต่เนื่องด้วยถ้าเกิดเรามาทอดในน้ำมันเนี่ย มันจะทำให้เราอ้วน ตอนเนี้ยคือเราหาวิธีว่าเฮ้ยเราชอบด้วยเราก็อยากให้มันกรอบด้วยแต่วันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจครับว่าถ้ามันทำออกมาแล้วมันจะกรอบจริงๆไหมเนื่องจากสองวันที่แล้ว ผมได้ทำไส้พะโล้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีคลิปอยู่เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับวิธีการทำไส้พะโล้ ตอนแต่ตอนเนี้ยผมจะลองเอามาทอดกรอบ ในหม้อทอดไร้น้ำมัน Air Fryer ของ Xiaomi นะครับ รุ่น Onemoon แปดร้อย วัตต์ครับผม ผมก็ยังไม่เคยทำนะ ว่ามันจะกรอบจริงๆไหม แต่เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำไปพร้อมๆกันนี่แหละครับว่า ผมเป็นคนที่ชอบทานไส้พะโล้อยู่แล้วครับผม ไปร้านข้าวต้มเมื่อไหร่นี่เมนูนี้สุดๆกินกับกินกับอะไรอ่ะผมจะชอบทานกับน้ำจิ้มสุกี้ อืม บอกเลยว่าสุดๆแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยครับ Air Fryer ตัวนี้ใช้งานมานานมากเลยนะไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถทอดได้กรอบเหมือนเหมือนน้ำมันไหม ซึ่งการทอดไส้ในน้ำมันอ่ะยากผมโดนน้ำมันแตกใส่มือ เมื่อวันสองวันที่แล้วเนี่ยครับแผลยังไม่หายเลย นี่เราก็เลยมาแก้แค้นโดยการทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเรามาติดตามดูกันครับว่ามันจะน่ากิน มันจะกรอบหรือว่ามันจะไม่กรอบอะไรยังไงเดี๋ยวตามดู ในขั้นตอนต่อไปครับผม ตอนนี้ผมก็นำไส้ใส่ไปในหม้อทอดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมตั้งเวลาไว้ที่ยี่สิบนาทีนะ คือหม้อทอดเนี่ยมันไม่มี มันไม่มี หลักสูตรจำเพาะว่าไส้มันจะต้องกี่นาทีผมอาศัยดมกลิ่นเอาอย่างเดียวเลยถ้ามันมีกลิ่นที่หอมเริ่มลอยมาเตะจมูกเราแล้วอ่ะถือว่าคุณควรลุกมาดูแล้วก่อนที่ไส้คุณมันจะไหม้ไปอยู่ในหม้อทอด สิบนาทีผ่านไปนะครับผมเรามาดูโอ้โห มันมันยังไม่ทำทีท่าว่าจะกรอบสักนิดเลย <laughs> มีเด็กๆเรียกร้องเห่าอยู่นอกบ้านหอม ครับผมตอนนี้ก็ครบยี่สิบนาทีแล้วนะครับที่เราตั้งเรามาดูกันครับ มันจะออกมาเป็นยังไงโอ้โห ไม่กรอบ อื ม อาจจะแต่น้ำมันออกมาเพียบเลยครับผม ก็น่าจะเป็น ไส้ทอดแบบคลีนคลีนแบบที่เราต้องการอยู่ อ่า ยี่สิบนาทีไม่พอ ผมเพิ่มเวลาไปอีก ยี่สิบนาทีแล้วกัน เพราะฉะนั้นทั้งหมดตอนนี้ กลิ่นเต็มบ้านเลยผมแยกไม่ออก มันหอมหรือว่ามัน <laughs> มีกลิ่นเลยไม่รู้เต็มบ้านไปหมด เดี๋ยวอาจจะต้องได้เปิดฮูดให้มันดูดเอากลิ่นตัวนี้ออกไปก่อนนะครับผม เรามาลองดูอีก ยี่สิบ นาทีว่ามันจะออกมาเป็นสภาพยังไง จะกรอบแบบที่เราคิดไหม จะกรอบเหมือนที่ทอดกับน้ำมันไหมครับ ตอนนี้ผ่านมาเกือบ สี่สิบ นาทีแล้วครับผม อื้อหือ เริ่มดูดีแล้วนะ เริ่ม เริ่มเหมือนจะกรอบแล้ว ผมว่าน่าจะต่ออีกสักสิบนาทีนี้ น่าจะกรอบใช้ได้แต่ โอ้โห เปลืองไฟครับ อย่าหาทำนะ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ผมก็มาแอบส่องแป๊บหนึ่ง เฮ้ย กรอบเอาเรื่อง กรอบครับ confirm กรอบมากครับเพื่อนๆได้ยินเสียงนะ แต่ว่าใช้เวลา สี่สิบ นาทีมันจะคุ้มค่าไฟไหมอะ ว่าเรากลับไปกินทอดแบบเดิมดี อันนี้ผมยัง ยังไม่ confirm เรื่องรสชาตินะ แต่ confirm ว่า มันกรอบจริงๆ กรอบเหมือนเราทอดใช้น้ำมันทอดเลยครับ เดี๋ยวผมจะ เทลงใส่จานนะ ข้างล่างน้ำมันเพียบเลย ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไส้ทอดกรอบจาก อ่า หม้อ Air Fryer หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ผมลองชิมดูหนึ่งชิ้นแล้ว กรอบเท่าทอดน้ำมันเลยครับผม แต่ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีทานกับซีอิ๊วหวานนะ อืม อยากจะบอกเลย หอม กรอบ แล้วก็ไม่มีน้ำมันคงค้างเหลือเลยครับ เพราะว่า น้ำมันได้ตกไปอยู่ที่ก้นหม้อตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ถือว่าผ่านพึงพอใจมากครับสำหรับการใช้หม้อทอด ไร้น้ำมันทอดไส้พะโล้ทอดกรอบแบบ อ่า อร่อยได้เท่าๆกันกับทอดในน้ำมันน้ำมันปกติเลยครับผม ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ